กระหึ่มวีลีก ซิโก้จ่อคว้ากองหน้าทีมชาติไทยชุดใหญ่ ฮองอันยาลายจ่อคว้าจ่าเย็นมงคลทศไกร หลังจากก่อนหน้านี้ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทยได้เปิดเผยกับสื่อที่เวียดนามว่าต้องการที่จะนำนักเตะดีกรีทีมชาติไทยมาเล่นที่สโมสรฮองอันยาลาย ล่าสุดมีกระแสมาแรงอย่างมาก ฮองอันยาลายของโค้ชซิโก้จ่อได้ตัวนักเตะไทยคนแรกเข้าสู่ทีม ซึ่งมีดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ อย่างจ่าเย็นมงคลทศไกร ซึ่งจ่าเย็นเพิ่งจะหมดสัญญากับตราด เอฟซี และตอนนี้ก็ยังไม่มีต้นสังกัดใหม่ แต่มีหลายทีมให้ความสนใจ อีกทั้งเขายังเป็นนักเตะที่โค้ชซิโก้มีคู่มือในการใช้งาน มักจะถูกส่งลงสนามอยู่เสมอ สมัยร่วมงานกันในทีมชาติไทย โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมายืนยันว่าจะขอเล่นอีกอย่างน้อย สี่ ปี ก่อนที่จะผันตัวเป็นโค้ชพร้อมรับข้อเสนอทุกทีม รวมถึงวีลีกของเวียดนาม สำหรับมงคลทศไกรถือเป็นแนวรุกคู่ใจคนสำคัญ กับความสำเร็จของทีมชาติไทยในยุคของโค้ชซิโก้ ประสบการณ์ที่มากมายกับทีมไทยลีกของเขา สามารถไปช่วยยกระดับศักยภาพทีมในสโมสรที่เวียดนามได้